สวัสดีนะครับผม แหม วันนี้เจอของดีเขาแล้วนะครับนี่ ประมูลเท่าไหร่นะ 2,500นะครับนี่โอ้โห แม่แน่นอนจริงๆนะครับนี่2,500อันนี้อะไรผัดไข่อะไรเนี่ย
เออ
ไข่อะไรเนี่ย อ่านนี่
ใบพัดลมสีเขียว
อ๋อใบบะลมอ๋อนึกว่าผัดไข่
ถึงโม่
กึ่งโม่
ทำสีม่วง
นี่อะไร
รับสิ้นเดือน
เดือนนี้เดือนอะไรอ๋อยังไม่ถึงนี่หว่า วันนี้ที่ไหนวันที่27
350 26
26 ทำ150เติมอะไรเนี่ย
เต็ม
อ๋อเต็มไง
เออ ท่อชุด
ท่อหนึ่งชุดเบอร์โทรก็นี่นะครับเบอร์โทรพี่เขา ก็อันนี้เป็นเครื่องหลวงเนาะประมูลมา 2,500 <coughs> นะครับแหมอยากได้สัก10 ตัวราคาเนี่ยเนาะ YM ซะด้วยนะครับนี่มือหมุนหน้านะครับ ก็เขาบอกไม่ติดนะครับ ไม่ติดวันก็ดูสภาพแล้วก็น่าจะไม่ติดนะเพราะว่าดูแล้วทิ้งไว้นานนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดแคมมาเป็นแคมเบอร์หนึ่งให้นะครับก็สเต็ปย่ำนาท่อก็ท่อไอเดียเสียของทั้งอู่เลยนะครับ มีชื่อสำนักวิสาติดไปด้วยอันนี้คือของแท้ นะ โอเคคงไม่ได้ติดให้ดูนะครับเพราะว่า สายน้ำมันหายนี่นะครับ พี่เขาบอกแล้วเขาลองไล่แล้วนะไม่ติดนะครับ จอนี่เป็นเครื่องหลวงน่าจะเป็นเครื่องชลประทานนะครับเนี่ยสูบน้ำตลอดนะครับ โอเคนะผม นะครับก็ตอนนี้แคม160นะครับเกียร์เสร็จแล้วอันนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองก็ว่ามันรอบท้ายมันเยอะเกินไปนะครับรอบต้นไม่ค่อยมีนะครับ เลยจัดเบอร์หนึ่งไปเลยนะครับอันนี้รอบต้นมีแน่นอนนะครับ นี่ครับเนียนๆเลย นี่คือต้นแบบ โอเคนะครับผม นะครับก็สำหรับเครื่องยันมานะครับตัวนี้ก็นี่นะครับ ที่เขาบอกว่าทำไมถึงหมุนไม่ติดนี่ทาร์ปละลายนะครับนี่เรียบร้อยเลยนะครับ สนิม เหมือนมันมีน้ำเข้านะครับเนี่ยสนิมเต็มเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวกำลังยิงสีอยู่นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มค่อยๆประกอบไปพลางๆก่อน อันนี้ใส่แคมนะช่าง หลบวาล์วแล้วสูบแล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะผม นะครับก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเครื่องสีม่วงอันนี้เจ้าของด้วยเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะลองนี่นะครับสตาร์ท อะไรวะสตาร์ทไฟฟ้าเนาะ ถ้าใครสนใจก็ ทักได้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะมีตัวชาร์จตัวอะไรไปให้นะครับ ก็ของใครใช้รุ่นไหนก็บอกหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้มือหมุนมันไม่เท่ากัน นะครับเดี๋ยวลองดิ กดไหวไหมนะ มันไม่มีตัวขัดไม่มีล้อไงอันนี้รถแคมนะครับ ลองดิ ไปไหม เอายัดให้เขาลอง <coughs> เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ เอากดให้ดีนะ เอา โอ้ เดินเบาดิเดินเบาดิ น้ำมันไม่พอ ค่าหลุดกองก็ไม่พอแล้ว เสียงก็ประมาณนี้นะครับ แม่เสียงออกท่อแล้วเนี่ย เอาลวดล้างเลยจ้าเต้ นี่ที่ตีนเนี่ย ล้างหลังก่อนล้างหลังก่อนเลย รอบเดินเบากัน วัดนี่ฮอปดีจังเลยวัดเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ไหนจะจับผ้าจะเป็นรอยด้วยนะ <laughs> ฮะ
พ่นทับใหม่
เหรอ
เมื่อวานจับนะก็ลองพ่นแล้ว
เออ อย่าพ่นเก็บตรงนี้เขาหน่อยเนี่ย น็อตดำๆเนี่ย นะครับก็ <coughs> ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครสนใจก็เบอร์โทรนะครับ 087 312 7989 นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ได้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ